ไม่มีเสียงสิริอ่อนแค่ตอนแรกเองอะ หลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลย สิริอู้งานเล่นในคอมลูก เล่นในคอมเล่นในเนี่ยใช้จอยเล่นแบบ ใช้จอยเล่นสนุกกว่านะลูกเล่นในคอม รู้สึกว่าจะง่ายกว่าลูกเพราะมัน ไม่สัญญาณ มันเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็น Wi-Fi เดียวกันนะเนาะ มันเลยไม่หน่วงกัน ผมมีคอมแต่ไม่มีจอย189 บาทเองค่ะอันนี้คุณยายซื้อมาใหม่189 บาท แล้วก็เสียบเข้าไปใช้พอร์ต USB เสียบเข้าไปเลย ซื้อที่ Shopee นะคะเราซื้อแบบ กดอะไรนะกดที่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าส่ง นะคะวันหนึ่งเราจะได้ครั้งหนึ่ง นะถ้าเราซื้อแบบ ไม่ต้องเสียค่าส่ง เราใช้แต่ ราคาที่ลดราคาแล้วอย่างจอยเนี่ยปกติเขาขายอยู่ที่400-500 บาท แล้วคุณยายก็เลือกมาแค่189 บาท โดยที่ไม่เสียค่าส่ง <laughs> เลือกวันที่เขาลดราคาเลย ตอนนี้คุณยายกำลังสั่งลำโพงตัวเล็กเหมือนกันน่าจะถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องเสียค่าส่งก็79 บาท ใช้ USB จะมาฟังเสียงค่ะ เพราะว่าถ้าตอนใส่ไมค์อ่ะ ถ้าตอนใส่ไมค์แล้วจะไม่ได้ยินเสียงเลยมันจะปิดตัวลำโพงในเครื่องทันทีอันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ค่ะ แต่เราจะต้องไม่เปิดพัดลมไง มันก็จะร้อนแต่ถ้าใส่ไมค์แบบ ลดเสียงรบกวนนะคะ คุณยายก็เปิดพัดลมใส่ตัวได้เต็มที่ คุณยายลองฟังเสียงสิริเฉยๆค่ะ ลองฟังเสียงสิริเดี๋ยวคุณยายก็จะเสียบใส่ไมค์เลยสิริไม่ค่อยดังเนาะ สรุปสิริไม่ดัง ดังบ้างไม่ดังบ้าง เดี๋ยวคุณยายใส่ไมค์แล้วก็เปิดพัดลมดีกว่าคุณยายร้อนเลย ผ้าเสร็จพอดี เสียงน่ากลัวจัด <laughs> สิริทำเอาตกใจอ่ะ เป็นสวนสัตว์นะ เพราะเมื่อกี้นี้คุณยายสร้างอ๋อใช่มันน่าจะเป็นสวนสัตว์สมัยเก่าอ่ะ ใช่ เพราะว่าสิงโตมันก็เป็นรูปแบบของสิงโตแบบเก่า ใช่เขาเห็นไข่ไหม เห็นไหมไข่ไดโนเสาร์เป็นสัตว์สมัยยุคดึกดำบรรพ์ค่ะ คุณยายต้องเห็นสัตว์ ตัวเดียว แบบเดียวค่ะชนิดเดียวคือสิงโต ตัวอื่นยังสร้างไม่ได้ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ อันนี้เขาให้สร้างในส่วนของ สิ่งอำนวยความสะดวกพวก accessory ก่อน กลุ่มสัตว์อะเขายัง ยอมแค่ สิงโตอยู่ตัวอื่นคุณยายยังเข้าไปสร้างไม่ได้ เห็นไหมคะในกรงสวนสัตว์ ในกรงของสัตว์แต่ละตัวยังไม่มีปุ่มให้เลย มีแต่สิงโตอย่างเดียว ดีหน่อยนะตรงนี้มีตู้ ATM เยอะ ที่เห็นแล้วมี3จุด เดี๋ยวคุณยายต้องใช้ปุ่มในการช่วยสร้างนะคะ หาจุดที่เราจะไปต่อ โอ้โหให้ไปไกลตรงนู้นเลยเหรอ ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอไปให้ไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวลองตามเข้าไปค่ะ ให้คุณยายเริ่มสร้างอะไรก่อน ยายสร้างสิงโตไปแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปกับสิงโตแล้วด้วย ลองดูสิอ๋อนี่เป็นส่วนของทางฝั่งนี้ กระโดดมานี่เลยทางลัด นี่สัตว์ตัวต่อไปที่จะได้สร้างแล้ว คืออะไร เต่านั่นเอง เสียงตัวอะไรอ่ะ <laughs> เต่า นี่เห็นยังเต่า เสียงดังไปไหมคุณยายเปิดเบาหน่อยไหม เสียงดังไปใช่ไหมเดี๋ยวตกใจ เอาแค่นี้ก็พอนะ แค่31ใช้เสียงแค่31มันพร้อมกินยายเห็นไข่ไหมไข่มันสีม่วงเดี๋ยวคุณยายไปยืนดูใกล้นะดูนะตัวคุณยายอยู่แค่นี้ <laughs> สวัสดีเต่า เต่าทำอะไรอยู่วะ เต่าน่ารักจังเลย ได้คนเต็ม <laughs> คนเข้ามาเรื่อยๆไงคะ เดี๋ยวนะคุณยายขอถ่ายรูปคู่กับเต่าหน่อยนะ เต่าน่ารัก เดี๋ยวทำภาพใหญ่ก่อน screenshot ไว้ก่อน พอเจอ ภาพตรงไหนที่สวยๆ เราจะอาหารว่างของเต่า งามงามงาม เขาไม่กินคุณยายหรอกคุณยายน่ารัก ไม่มีสัตว์ตัวไหนกินคุณยายหรอก เนาะ นะพี่เต่า เดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่เต่าก่อน เอามุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ของพี่เต่าสองตัว คุณยายก็จะ สร้างไปแล้วก็จะถ่ายรูปกับเขาไปนะคะ เพราะการที่เราใช้จอยอ่ะ เขาจะมีปุ่มกดให้เรา ถ่ายภาพได้เลย นะคะแต่ปุ่มวิดีโออ่ะ คุณยายเหมือนกับว่าเขาไม่รองรับนะคะ ดูแล้วเขาไม่รองรับการอัดวิดีโอ เพราะว่าเราไลฟ์อยู่ไง ก็เลยใช้ไม่ได้ ได้แต่ capture อย่างเดียว นี่ยายถ่ายรูปกับเต่าได้สองมุม นะคะ เดี๋ยวไปสร้างมุมต่อไป ส่วนอื่นๆของเต่ามีส่วนไหนที่จะให้คุณยายสร้างได้อีก ไม่เห็นปุ่มสร้างแล้วนะคะ มีเต่าให้ดู3ตัว เอ๊ะกระโดดขึ้นไปก่อน สรุปมีมุมนี้มีเต่าให้ดู3ตัวค่ะ ใต้เต่าหรือไปสร้างอย่างอื่นแล้ว โอ้โห เป็นมุมไกลมากเลย เขาให้ไปแต่ละมุมนี่ไกลมากเลย ต้องวิ่งตามลูกศร นี่ค่ะวิ่งตามลูกศรมาด้านนี้ก่อน สัตว์ตัวต่อไปที่จะให้คุณยายสร้างจะเป็นตัวไหน มีนกบินแล้ว เริ่มมีนกบินแล้วค่ะ เดี๋ยวเติมเงินอีกหน่อยผ่านที่เติมเงิน มาด้านนี้ก่อน จะเล่นแมป Pilot Trending ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว